สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้คุณควรจะได้ดูรีวิวเจ้าตัว Trailblazer นะครับของค่าย In Era นะ เพราะว่าต่อเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิว ปรากฏว่าผมเมื่อวานผมไปเดินไอ้นายอินมานะครับ หาหนังสือ cartoon แล้วก็ไปได้ไอ้พวกนี้มานะครับ นี่ครับนี่ครับ มันคือเขาเรียกอะไรนะ เอฟ ดับเบิลยู ป่ะ gundam อะไร Con Convert Convert อะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวนะ มันมีชื่อเขียนป่ะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ นี่นี่นี่ เอฟ ดับเบิลยู นะครับ Fusion Work Fusion Work Gundam Converge นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่หายากนะครับในกลุ่มตอนนี้เพราะว่าตัวพวก Gundam Converge เนี่ย ส่วนมากเขาจะ pre order กันนะครับ แล้วก็จะได้มากันเป็นแบบ box set ยกชุดนะครับ ก็ส่วนมากจะมาเป็นแบบ หนึ่ง เซตมา หก ตัว เจ็ด ตัวโอ้หกตัว ส่วนมากจะ หก หก หรือ แปดเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ หนึ่ง กล่องนะครับ หนึ่ง กล่องจะมาประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ในกลุ่มเนี่ย ไอสองตัวเนี้ยไอตัว Strike Freedom Spec ทู กับไอตัว Proud Defender เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้นี่คือ Proud Defender นะกับ Strike Freedom Spec ทู เนี่ย มันขายกันราคาโหดมากนะครับ โหดมากจริงๆ คือ สอง คู่เนี้ยจากปกติแล้วอ่ะหนึ่งบล็อกอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ แต่แค่ไอ้คู่เนี้ยที่มันขายกันในกลุ่มอ่ะแม่งขายไปกันพันแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ จนเมื่อวานเนี้ยผมไปเจอไอ้สองกล่องเนี้ยแม่งวางอยู่ในนายอินเว้ย แล้วผมก็แบบเชี่ยกล่องละสองร้อยแปดสิบอ่ะแม่งขายอยู่ในนายอินอ่ะ ผมไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่ซื้อนะครับ เออ แล้วผมก็ได้ตัวอื่นมาด้วยนะ ไม่ได้แค่สองตัวนี้นี่ครับ ผมได้ Avalanche Exia นะครับ แล้วก็ได้เป็นเอ่อ part เสริม Avalanche Exia มานะครับ แล้วก็ได้ตัวนี่ครับ Rising Freedom โอ้แม่งติดหมดเลย นี่เห็นปะซึ่งไอตัว Rising Freedom เนี่ย ในกลุ่มแม่งก็ขายกันแพงด้วย ผมเห็นอยู่ สามร้อยถึงห้าร้อย นะ แล้วแต่คือแบบราคาแม่งโหดน่าเลือดมากเลย ผมจะบอกว่าใครที่อยากได้อะลองลองไปเดินหาดูตามห้างแถวบ้านคุณก่อนนะ เออ มันอาจจะมีเหลืออยู่นะครับ ตามพวกนายอินหรือว่าพวก เออผมไม่แน่ใจว่าโรบินสัน หรือว่าพวก เออเซ็นทรัลที่มันมีโซนของเล่นนะอาจจะพอมีอยู่นะครับ ลองลองไปหาดู แต่ว่าวันนี้ไอ้กล่องที่เหลือเนี่ยยังไม่รีวิวนะครับ วันนี้เรามาที่ประเด็นหลักเราก็คือไอ้ตัว Strike Freedom Spec ทู นะครับ Type ทู หรือ Spec ทู เนี่ยกับตัว Proud Defender นะครับ Unbox ให้ดูก่อน ทีนี้ผมอ่ะไม่อยาก unbox ให้มันเสียของเลย ทำยังไงจะเสียของน้อยที่สุดนะครับ มีกล่อง อืม ผมว่า unbox จากด้านล่างน่าจะโอเคสุดนะ เนี่ย เดี๋ยวแกะกล่อง จากทางด้านล่างเอาแล้วกันนะ ต้องค่อยๆแซะเอานิดนึง ผมอ่ะต้องบอกว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้ซื้อไอ้ตัว เอฟ ดับเบิลยู เนี่ย Fusion Work เนี่ย งาน เอ่อ Gundam Converge ครั้งแรกเลยนะ ผมไม่เคยซื้อมาเลยก่อนหน้านี้ แต่ผมก็พอเห็นมันผ่านตาอยู่มาบ้างพอสมควรนะครับ เยอะเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าไม่ได้ไปลงลึกใส่ใจกับมันมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบางตัวที่มันเริ่มขาดตลาดไปแล้วหายไปนานแล้ว หรือว่าตัวที่ออกมาในปีเก่าๆแล้วราคามันดีดไปไกลเกินนะครับ ราคามันแพงมากเลย จากที่ตอนแรกมันขายกันตัวได้ประมาณสักสองร้อยแปดสิบเฉลี่ยต่อต่อบล็อกเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวประมาณนี้นะครับ อืม ราคาบางตัวไปไกลนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจมัน แล้วก็เมื่อวานดันไปเจอมาก็เลยอ่ะ เห็นแล้วจะไม่ซื้อก็กระไรอยู่นะครับ อย่างน้อยเอามาให้พวกคุณดูก็ยังดีอ๋อกูตั้งใจจะแกะไม่ให้กล่องเสีย แต่แบบก็ได้อยู่เนี่ย ก็ถือว่ายังไม่เสีย <laughs> อ่า ข้างในกล่องของตัวอันนี้นะครับ มันจะมี number นะครับ นี่สองเก้าหนึ่งนะฮะ รอบกล่องประมาณนี้นะ เออ พวก โหหลังกล่องนี่มันโชว์เป็น Proud Defender เป็น Mighty Strike Freedom เลยนะเนี่ย หน้ากล่องของตัว Strike Freedom นะครับ รหัสจะเป็นสองเก้าหนึ่งนะครับ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่งานกล่องสุ่มนะครับ อืม ผมอะอย่างที่บอกนะครับ ไม่เคยซื้อไอ้พวกงานไอ้แบบนี้เลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าวัสดุมันเป็นอะไร แต่ผมเดาแล้วมันน่าจะเป็นยางนะครับ จากที่ดูรีวิวมาเยอะแยะเอ้ยโห สวยอยู่นะเนี่ย หุย ทำไปเล่นไปคุณดู detail ดู detail ซะก่อน งานมันไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเอาอันนี้ มาตัดสักนิดหนึ่ง ให้มือมาด้วย ทำไมให้มือแยกข้างมา ในตัวมันก็มีมืออยู่แล้วนะเนี่ย ทำไมให้มือแยกข้างมาวะ อ๋อ นี่เป็นมือตัน มือนี้ใส่ของไม่ได้ แขนนี่ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้เลยนะ ไม่มีข้อพับนะครับ ข้อพับขยับไม่ได้นะตรงเนี้ย เป็น fix joint นะครับ ขยับได้อีกทีก็คือตรงแขนเลย นี่ขยับขึ้นขยับลงนะครับ แล้วก็ตรงมือเนี่ย ถ้าดูจากข้อต่อแล้วมือน่าจะถอดได้นะฮะ เดี๋ยวดูกัน อืม ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน Shopee ไม่ใช่แค่ในอันนี้นะเว้ย ในแอปส้มอ่ะช็อป ผมมันพูดได้ป่าวะ มันน่าจะพูดได้แหละ ในแอป Shopee อ่ะแม่งก็ราคาแรงด้วยนะครับ แอป Shopee แม่งก็ราคาเป็นพันเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ย คู่เนี้ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับ ว่ามันแพงขนาดนั้นจริงๆนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าบางทีมันมันไม่ควรราคา <laughs> ราคามันไม่ควรไปไกลนะครับ ขนาดนั้น โอ้ สวยว่ะทำเป็นเล่นไป เอ๊ะเสียดายตรงนี้มันน่าจะเป็นสีแดงเนาะ มันจะได้ดูแบบเหมือนของจริงไง ตัวจริงๆมันเป็นสีแดงป่ะ แล้วก็มือมัน เดี๋ยวนะ มันหักขึ้นมาได้ มันก็ต้องถอดได้นะครับ ต้องถอดไงวะ อ๋อ นี่นี่นี่ดึงมือออกมาได้เลย เป็นเดือยแบบพินนะครับ โห แน่นหนา <laughs> เอาจริงๆแอบแน่นหนานะ detail ถามว่า detail ดี แต่ว่างานละเอียดไหมก็ตามราคานะครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้น นี่ก็ยังมีรอยสกปรกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สีถลอก เนี่ยไม่ใช่รอยสกปรก เป็นสีถลอกเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้ทำนะเว้ย มันถลอกเองนะ เนี่ย เออ แต่ detail สวยว่ะ โห ตรงตาแม่งเป็นสีใสด้วย เห็นปะตามันเป็น clear part นะครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป เออ แต่ทำไมมันถลอกวะ เสียดายนะ เนี่ย ถลอกนะครับ ถลอก ขูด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 ออก สีมันหลุดเป็นแผ่นเลยหรือว่าเมื่อกี้ผมเอาบันไดกรรไกรไปโดนแต่ก็ไม่น่านะเพราะว่าเนี่ยโดนตรงอื่นมันก็ไม่เป็นนะครับ อืมมันน่าจะถลอกมาตั้งแต่อยู่โรงงานแล้วไม่ซีเรียสนะครับกับราคาเท่านี้อ่าถือปืนอย่างนี้ได้เห็นไหมถือปืนนี่สองข้าง หัวหมุนได้ด้วยเท่ว่ะเท่จัดเลยเท่จัดเลยนี่แขนขยับได้นะครับแขนขยับขึ้นลงได้หมุนซ้ายหมุนขวาหัวได้นิดหน่อยนะครับไม่มากไม่มากแล้วก็อันนี้มือเก็บไว้นะครับนี่ อีกกล่องหนึ่ง ซองอีกซองหนึ่งที่มาข้างในก็จะเป็นเขา backpack แล้วก็อะไรวะ เหมือน stand อ๋อใช่เป็น stand เอาไว้ยืนนะครับอืมจริงๆผมเห็นมันมีอยู่อีกกล่องหนึ่งด้วยนะที่นายอิน <laughs> เดี๋ยวผมกลับไปซ้ำอีกกล่องหนึ่งดีกว่าเผื่ออีกกล่องแม่งไม่มีไอ้นี่ ไม่มีตำหนิ เนี่ยมันมี Strike Freedom Spec ทู อยู่อีกตัวหนึ่งพอเริ่มเก็บลายนี้แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปให้สุดเลย <laughs> ผมก็ไปนั่งดูแล้วว่าผมว่าเออแม่งมีอีกหลายตัวเลยนี่หว่าที่มันน่าสนใจนะครับอืม บางคนเขาซื้อไปตัดเส้นด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ที่มันตัดได้เหรอวะยางอ่ะอันนี้ไม่มีความรู้เลยนะผมไม่เคยเล่นไอ้พวก gundam Converge นะครับเลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเขาเล่นกันยังไงนะครับเฮ้ยสวยนะพอใส่เขาเข้าไปแล้ว เขาแอบใส่ยากนิดนึงนะเวลาใส่ก็ระวังด้วยนะครับแต่วัสดุมันเป็นยางอ่ะยางว่าทำไมมันแข็งยังเขาแข็งมากเลยแต่มันน่าจะเป็น rubber นะครับไม่น่าจะหักได้แหละก็เวลาใส่ก็ระวังแล้วกันไม่ว่ามันจะเป็นวัสดุมันจะเป็นอะไรนะครับแนะนำให้ระวังไว้จะดีที่สุด เสร็จแล้วก็ backpack นะครับ อันนี้เป็น backpack นะ backpack หมุนได้ไหมไม่ได้นะครับมาแบบสองชิ้นติดกันเลยยกปีกขึ้นไม่ได้นะครับก็หมุนได้ปะอ่าหมุนได้ backpack หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุนลงอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่ากางออกไม่ได้นะต้องอยู่องศานี้เท่านั้นอ่าก็หมุนให้มันตรงได้มานิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ อืมโอ้ด้วยความที่วัสดุมันเป็นยางนะครับมันก็จะแบบแน่นหนารู้สึกใส่เข้าไปรู้สึกแน่นหนามากอันนี้ใส่ไปที่เท้าใช่ไหม แบบนี้โอ้สวยว่ะเฮ้ยนี่มันสวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ยเออ เฮ้ยสวยว่ะคุณคุณผู้ชมครับผม <laughs> ผมเปิดลายใหม่ซะแล้วว่ะโอ้เฮ้ยมันสวยจริงๆนะดูดีทง detail มันก็ดูดิ เออสวยสวยสวยเฮ้ยสวยเลยนะเนี่ยสุดยอดโอ้ อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วเรามาดูอีกกล่องนึงนะครับ Proud Defender นะครับ Proud Defender แกะเหมือนกันแล้วกันนะจะได้เก็บกล่องไว้ตั้งโชว์ได้ด้วย อืม อืม กูพยายามสุดได้เท่านี้ใครมีวิธีแกะที่ถูกต้องที่ดีแล้วมัน <laughs> จะสวยกว่านี้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมือต้องเก็บไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวหาย อ่าในกล่องก็มาแค่นี้เลยโล่งๆโล้นๆแล้วก็มี มีคาตานะ มีอันนี้เหมือนเหมือน stand แล้วก็ขาตั้ง stand อ่าน่าจะเป็นขาตั้งไอตัว Proud Defender ป่ะน่าจะใช่นะครับ ผมแอบไปดูรีวิวมานิดหน่อยแล้วเพราะว่า รู้สึกสนใจนะครับก่อนที่เราจะจ่ายเงินจะซื้ออะไรเราก็ต้องหาข้อมูลมันก่อนอย่าซื้อแบบเละเทะนะครับ <laughs> ไม่งั้น เราชีวิตเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเงินกงเงินเก็บจะไม่มีเลยนะฮะซื้อของเล่นเอาแค่พอประมาณนะครับ <laughs> ใช้เงินให้รู้จักพอดีนะ อ่ะ ลงมาหมดยัง โอเค เกลี้ยงนะครับ ในกล่องที่มีมา โอ้เฮ้ย มันเป็นวัสดุยางที่รู้สึก feeling แปลกมากเลยว่ะ ผมอธิบายไม่ถูกว่ะ แต่มันแปลกโห Proud Defender แม่งหมุนได้เยอะเนี่ย หมุนอย่างนี้ได้นะครับเนี่ย หมุนแบบหักปีกขึ้นลงได้ แล้วก็รู้สึกว่าจะยกขึ้น คือยกขึ้นได้ด้วย นี่ แต่สีที่ทำมาดูยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ดูเอาก็ได้อันเนี้ย เห็นปะสีมันจะขาว มันจะมันยังไม่ขาวสุดนะครับ มันจะเหมือนขาวด่างๆนิดนึง เออเออขาวยังขาวด่างๆอยู่ แต่ว่าสวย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  ภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะ อืมดูกลางปีกครับ โอ้โห สุดจัด สุดจัดว่ะ เบิร์ดคัมซิวัลอ๋อ ปีกหลังมันไอ้นี่ไม่ได้ ปีกหลังหมุนไม่ได้นะครับ ปีกหลังจะ fix องศาไว้ เพราะว่าดูแล้วมันเป็นชิ้นต่ออย่างนี้นะฮะ เห็นปะนี่ มันจะมีเดือยอยู่ เดี๋ยว ไม้กายสิทธิ์กูไปไหน ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์กู นี่ เห็นเห็นจุดนี้ไหมอ่า อันนี้มันเป็นรอย เป็นจุดต่อของไอตัวปีกด้านหลังนี้นะครับ ไอตัวปีกหลังขยับไม่ได้นะครับ ขยับได้แค่ปีกด้านหน้ายกขึ้น ยกขึ้นได้ ปีกหลังขยับไม่ได้นะโหแต่แค่นี้ก็สุดยอดมากๆแล้วสำหรับโมเดลสเกลขนาดเนี้ย สเปคขนาดเนี้ย ราคาเท่านี้ แล้วยิ่งเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโมเดลแบบไม่ต้องประกอบอ่ะ อาจจะต้องใช้ประกอบนิดนึง <laughs> ใช่ครับว่าไม่ต้องประกอบเลยก็ไม่ได้ มันประกอบแต่มันประกอบไม่เยอะนิดหน่อยโอ้ยดีว่ะ เฮ้ยแต่ผม ไอเนี่ยมันมันรู้สึกเหมือนมันจะยางแต่มันก็ไม่ยางว่ะมันเหมือนพลาสติกมากกว่านะครับ รู้สึกแข็งๆ แนะนำว่าให้ระวังแล้วกันนะ เนี่ยคุณฟังเสียง อันนี้มันเป็นยางแน่นอน เนี่ย อันนี้เป็น rubber แต่ว่าไอ้ปีกมันนะผมไม่ชัวร์เรื่องวัสดุเลย ฟังเสียงตอนเคาะมันเหมือนพลาสติกไหมเนี่ย อันนี้มันแข็งๆ ถ้ายางอะเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าความรู้สึก <laughs> แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ บอกเลยว่าไม่เหมือนแน่นอน อ่ะ ใส่เข้าไป ติดเข้าไป Proud Defender กลายเป็น Mighty Strike อ้าวเฮียหลุด <laughs> กลาย Mighty Strike Freedom ยังไงวะเนี่ย เออโหย เสียงตอนใส่เข้าไปนี่น่ากลัวว่ะ แต่มันไม่หักนะ มันไม่หัก เพราะว่ามันยาง แต่เสียงมันจะน่ากลัวนิดนึงนะครับ ตอนใส่เข้าไป แล้วก็ เออดาบคาตานะ อันนี้ดาบคาตานะนะครับ มันอยู่ไง ดาบคาตานะงี้ปะเออ เฮ้ย สวย ทำเป็นเล่นใช่ไหมถึงแม้ตรงนี้มันจะกางออกมาเป็นสีชมพูไม่ได้ก็เถอะ แต่มันก็สวยนะ สวยมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าต่อไปแม่งจะย้อมทำเวอร์ชั่นกางปีกออกมาได้อีกหรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> เท่าที่ผมไปดู list ของไอตัวซีรีส์ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ย พวก Gundam Converge เนี่ย รู้สึกว่าแม่งจะย้อมย้อมขายบ่อยมากเลย บางตัวคือแบบ Exia นี่แม่งไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ นูอีก วิงอีกไม่รู้แม่งมีกี่เวอร์ชันต่อกี่เวอร์ชันนะครับ อันนี้อาจในอนาคตก็อาจจะมีเวอร์ชันที่แบบว่ากางปีกออกมาเป็นสีชมพูอีกก็ได้นะครับ ไม่แน่ ตอบยากนะครับ ลุงบันนี่แม่งอะไรขายได้แม่งก็ย้อมอยู่นั่นแหละย้อมไม่เลิก เออแต่สวยสวยนี่เป็น Mighty Strike Freedom นะครับสวยมากอันนี้คือกลางสุดแล้วนะปีกโอ้ยังไม่สุดเลยได้อีกนี่มันจะกลางไปถึงไหนเนี่ยอ่าประมาณประมาณหนึ่ง ประมาณนี้เฮ้ยเป็นไงล่ะ ไงสวยจัดเลยโอ้ผมเพิ่งเคยต่อพวกแบบ เอฟ ดับเบิลยู นะเนี่ยผมเพิ่งรู้มันสวยขนาดนี้นะแต่ว่าถ้าถามว่าลงสีมาคมไหมอะไรไหมนะครับต้องต้องบอกว่าราคามันถูกนะพวก Candy Toy เนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่เนียนหรอกอ่ะให้ดูส่องให้ดูใกล้ๆเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยเออมันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นแต่รับได้รับได้ด้วยราคาขนาดนี้แล้วได้คุณภาพขนาดนี้ราคาถูกกว่า high grade อีกนะณปัจจุบันนะ high grade ปัจจุบันแม่งราคาจะเป็นพันอยู่แล้วอันนี้แม่งถูกกว่า high grade อีกคุณดูดิเห็นปะแล้วสวยอย่างนี้เลยนะเออตัวก็ไม่ได้ไม่ได้เล็กนะวัดให้ดูคร่าวๆนะครับอ่านี่กลางปีกสุดนะประมาณสิบกว้างประมาณสิบเอ็ดเซนนะครับสิบเอ็ด สิบสองเซนนะสูงสูงก็ประมาณสิบเซนนะครับรวมปีกกลางกว้างอ่ารวมสูงประมาณสิบเซนนะครับรวมปีกนะปีกที่กลางแล้วส่วนถ้าแค่เอาแค่ตัวเอาแค่ตัวมันนะไม่เอาฐานนะตัวจะอยู่ประมาณสักเจ็ดเซนนะครับนี่เห็นปะเออถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สวยนะสวยมากๆนะครับก็ถ้าใครได้มาในราคาปกติแบบผมก็แนะนำให้ซื้อเลยแล้วกันก็ต้องบอกว่าสวยอะแล้วมันเป็นงานลิขสิทธิ์ด้วยอะนะสวยด้วยเนี่ยยังไงก็ขายได้นะครับถ้าคุณ <laughs> ถึงเวลาที่คุณช็อตเงินคุณก็ขายได้ <laughs> มันเป็นงานแท้นะแล้วคนก็ตามหากันอยู่เยอะเยอะพอสมควรนะครับแต่อย่างที่บอกถ้าคุณได้ไอราคาที่แบบราคาแบบแรงเวอร์ๆเป็นพันอะอย่างใน Shopee เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูเลยอะเฮียโดนด่าปะวะแต่ว่ามันราคานั้นจริงๆอะนะก็ก็อย่าไปซื้อเลย <laughs> ถ้ามันราคาแพงอะแต่ถ้าคุณได้มาเนี่ยราคาถ้าผมประมาณสักสองร้อย สามร้อยเนี่ยซื้อเลยผมบอกเลยซื้อคุ้มดีเนี่ยสองร้อยแปดสิบเนี่ยผมได้มาถ้าคุณได้เจอราคาเนี้ยซื้อเลยคู่หนึ่งจบแล้วตั้งหล่อๆเลยเนี่ยอือหือเป็นไงเฮียเท่จัดเออเท่จริงๆแม่งเท่ชิบหายเลย <laughs> อวยอวย <laughs> ใครใครติดตามผมมาเยอะๆจะรู้ว่าผมแบบเป็นติ่ง Strike Freedom นะครับเป็นติ่ง Freedom Gundam และพี่เทพยามาโตะนะครับคีระ <laughs> ผมติ่งจัดนะครับติ่งซีดด้วยผมว่าอ่ะสวยจริงแต่มันสวยจริงแต่มันสวยจริงเออคือ detail มัน เผลอๆมัน detail มันจะเยอะกว่า high grade อีกด้วยมั้งเนี่ยเออเนี่ยสวยนะดู detail อืมเอ้ยใช้คำว่าเยอะนะประมาณ high grade อะประมาณ high grade ในเวอร์ชัน เอส ดี อะอืมแต่สวยนะเป็น เอส ดี ที่มีขาขาไม่สั้นด้วยพอเป็นแบบนี้ก็สวยสวยมากนะครับสวยจริงๆยอมรับเอออ่ะใครชอบก็ไปสอยกันได้แล้วกันนะเดี๋ยวหาฐานยืนก่อนมันเสียบตูดไม่ได้ใช่ไหมคีระเออมึงยืนบนอะไรดีอันนี้ อืมเอาลง เออแต่ข้อเสียก็คือไอ้ตรงเท้านี่อาจจะหลุดบอหลุดบ่อยหน่อยนะแต่ด้วยความที่วัสดุมันเป็นยางนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องปกติอยู่แล้วนี่โอ้สวยจัดอ่ะชมไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วด้วยราคาแล้วก็คุณภาพงานประมาณนี้ ในยุค สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่คุ้มค่าเลยนะ ราคาปกติ แต่ถ้าซื้อราคาเกิน เอางี้ถ้ามันราคาเกินตัวละ สามร้อยอ่ะสองกล่องก็เป็นเท่าไหร่ หกร้อย ใช่ป่ะ ไอ้ Strike Freedom Spec ทู หนึ่ง อัน สามร้อย แล้ว Proud Defender อีก สามร้อย ถ้าคุณได้ หกร้อยอ่ะลงมาโอเค แต่ถ้ามันแพงเกิน หกร้อย ขึ้นไปอ่ะผมบอกเลยว่าไปซื้อ high grade เล่นดีกว่า คือเพราะว่าไอ้ high grade Mighty Strike Freedom มันประมาณสัก เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย บวกลบ เพราะงั้นถ้าคุณได้ไอ้ตัวเนี้ยเกินในราคาสัก หกร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย คุณเพิ่มเงินอีก ร้อย สองร้อยห้าสิบ หรือไปซื้อพวกนั้นดีกว่านะครับ ไปซื้อตัว high grade เล่นดีกว่า กดช่วงโค้ดอะไรเงี้ยก็ยังได้ราคาที่คุ้มกว่านะครับ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้สรุปนะครับ ประมาณนี้ว่าถ้าได้มาต่ำกว่า หกร้อยอ่ะอยู่ในช่วง หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ โอเคซื้อได้ หรือได้ราคาแบบถูกแบบผมเนี่ยสองร้อยแปดสิบ ซื้อแม่งเลยไม่ต้องคิดอะไร แต่ถ้าแพงกว่า หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป แนะนำว่าไปซื้อ high grade Mighty ดีกว่านะครับ เก็บเงินอีกนิดนึง คุ้มกว่าเนาะตัวใหญ่กว่าด้วย แล้วก็ action ได้เยอะกว่าด้วยนะครับ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย bye.